ปีใหม่อยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ เริ่มต้นอย่างไรดี เริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิดของตัวเราเองค่ะ ตอนที่ทันนะคะ เริ่มต้นทำธุรกิจนวดหน้าเนี่ย มีแต่คนบอกว่า เฮ้ย จะทำได้เหรอ จะทำได้จริงหรือเปล่า เพราะตัวทันเองเนี่ยทำธุรกิจมา สิบ ปี เจ๊งธุรกิจมา สิบ อย่าง ทุกคนก็มองว่าทันทำแล้วเดี๋ยวก็ล้มเหลว แต่วันนั้นนะคะ ทันไม่เก็บคำพูดพวกนั้นมาใส่สมอง ทันคิดอยู่อย่างเดียวว่า ถ้าฉันนวดหน้าเป็น ถ้าฉันนวดหน้าเก่ง ฉันจับหน้าใคร แล้วหน้าเขาก็สวย มีแต่คนจะเอาเงินมาให้ทัน และถ้าทันมีเงินเยอะๆ ชีวิตทันจะดีขึ้น ดูแลพ่อแม่ได้ ดูแลตัวเองได้ จะไปไหน มีอิสระในการใช้ชีวิตทุกอย่าง พอแบบ โอ้โห เราคิดแบบนั้นอะตัวเราเชื่อแบบนั้นอะมันทำให้ทันอะมีแรงขับเคลื่อนในการทำงาน ในการฝึกฝน ในการพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ทันประสบความสำเร็จได้ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของตัวเอง และทำให้โลกภายในของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงเชื่อตามอย่างนั้นนะคะ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ เราต้องเริ่มต้นที่เปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเราเองค่ะ